ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระมาลุกยบุตรท่านกล่าวนะข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วโดยย่อโดยพิสดารอย่างนี้ว่า เพราะเห็นรูปจึงหลงลืมสติ อีกสำนวนหนึ่งท่านแปลว่าลืมสติไปแล้วเพราะเห็นรูป ต่างกันไหม เห็นรูปจึงหลงลืมสติหรือว่าหลงลืมสติไปแล้วเพราะเห็นรูป เขาบอกเพราะเห็นรูปจึงหลงลืมสติหลงลืมสติไปแล้วเพราะเห็นรูปแต่ฟังดูก็เหมือนกัน เมื่อใส่ใจ นิมิตที่น่ารักใส่ใจโดยสุภาพนิมิต ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งติดใจในอารมณ์นั้นก็คือเห็นว่าอารมณ์นั้นงามใช่ไหมโลภะก็เกิด เวทนาที่เกิดจากรูปนั้นจำนวนมากก็เกิดแก่เขา โสมนัสกับอุเบกขาก็จะเกิดทำไมถ้าสีนั้นงามมากเป็นต้นเนี่ยนะ สีเสียงเป็นต้นดีมากโสมนัสก็เกิดถ้าธรรมดาธรรมดาแต่ก็ดีก็อุเบกขาก็เกิด และจิตของเขาก็ถูกอภิชฌา คือโลภะและวิหิงสาคือโทสะเข้าไปกระทบถามว่ารูปงามๆนี่นะโทสะเข้าไปกระทบอย่างไร เอาเช่นถ้าหากว่าอะไรที่เป็นเหตุให้รูปนั้นวิบัติมาเกี่ยวข้องถามว่าชอบไหม ไม่ชอบเพราะฉะนั้นบริวารของอภิชฌาก็คือพวก โทมนัสนั่นเองเพราะจะคิดรักษาให้อยู่ในสภาพเดิมใช่ไหมปัจจัยใดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็จะไม่ชอบปัจจัยนั้นๆโทสะก็จะเกิด เมื่อเขาสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้นะโลภะติดใจเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นก็ชื่อว่าสะสมทุกข์แล้วนะ บัณฑิตกล่าวว่ายังห่างไกลนิพพาน โอ้ห่างไกลจากความสิ้นตัณหาเหลือเกินนะถ้าหากว่าเห็นว่าอารมณ์นั้นโอ้ดีจริง น่ารักจังอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะโอ้ย แต่ความสิ้นตัณหายังอีกไกลเขาว่างั้นอีกห่างเหลือเกิน เพราะฟังเสียงจึงหลงลืมสติ เมื่อใส่ใจนิมิตที่น่ารักก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นทั้งติดใจอารมณ์นั้นอยู่เวทนาที่เกิดจากเสียงจำนวนมากก็เจริญแก่เขา และจิตของเขาก็ถูกอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบเมื่อเขาสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่ายังห่างไกลนิพพาน นิพพานเป็นชื่อของ ความสิ้นตัณหาตัณหาไปเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นตัณหาจะไปสิ้นได้ยังไงใช่ไหมในขณะเดียวกันก็พอกพูนตัณหาตัณหาถ้าพอกพูนมันก็ห่างนิพพานไปเรื่อยอยู่แล้วเป็นธรรมชาติอย่างนั้น ดมกลิ่นจึงหลงลืมสติเมื่อใส่ใจนิมิตที่น่ารักก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นทั้งติดใจในอารมณ์นั้นอยู่ เวทนาที่เกิดจากกลิ่นจำนวนมากก็เจริญแก่เขาและจิตของเขาก็ถูกอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบเมื่อเขาสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่ายังห่างไกลนิพพาน เพราะลิ้มรสจึงหลงลืมสติบุคคลเมื่อใส่ใจนิมิตที่น่ารักก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นทั้งติดใจอารมณ์นั้นอยู่เวทนาที่เกิดจากรสจำนวนมากก็เจริญแก่เขาและจิตของเขาก็ถูกอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบเมื่อเขาสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่ายังห่างไกลนิพพาน เพราะถูกต้องโพธพะจึงหลงลืมสติเมื่อใส่ใจนิมิตที่น่ารักก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นทั้งติดใจอารมณ์นั้นอยู่เวทนาที่เกิดจากโพธพะจำนวนมากก็เจริญแก่เขาและจิตของเขาก็ถูกอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบเมื่อเขาสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่ายังห่างไกลนิพพาน เมื่อรู้ธรรมารมณ์จึงหลงลืมสติ ใส่ใจในนิมิตที่น่ารัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้นทั้งติดใจอารมณ์นั้นอยู่เวทนาที่เกิดจากธรรมารมณ์จำนวนมากก็เจริญแก่เขาและจิตของเขาก็ถูกอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบเมื่อเขาสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่า ยังห่างไกลนิพพานทั้งหมดนั้นคือฝ่ายดำนะ นี่คือวัตตะ ทั้งหมดเลยนะทั้งตั้งแต่เห็น รูปได้ยินเสียง ดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมารมณ์เนี่ยนะ จนถึงทั้ง6ข้อเหล่านี้เรียกว่า สงเคราะห์สัจจะได้กี่สัจจะ ที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยนะ รู้อารมณ์ทั้ง6อารมณ์ทั้ง6เป็นสัจจะไหน ทุกขสัจ กำหนัดในอารมณ์นั้นเป็น สมุทัยสัจโอ้ได้สัจจะสองเลยนะเป็นไปอย่างนี้แหละสังสารวัฏนะ ก็ถ้าปฏิฆะถ้าทุกอย่างเป็นปฏิฆานิมิตนะนิพพานเห็นไม่ยากหรอกเชื่อเหอะ ส่วนใหญ่มันสุภาพนิมิตไปหมดแหละนี่ยากเลยกันนะ
ให้ความสำคัญสุภานิมิตเนี่ยผมว่า
เจนพรเพราะฉะนั้นถ้าคิดดูนะพระพุทธเจ้าเนี่ยไปแสดงธรรมกับคนที่กำลังเสวยทุกข์อยู่นะเขาจะบรรลุอริยสัจง่าย ไปแสดงธรรมในขณะที่เขากำลังเสวยสุขอยู่เนี่ยนี่น้อยมากเหมือนกันอินทรีย์เขาแก่กล้าแล้วนะ อย่างเงี้ยอย่างพราหมณ์คนหนึ่งใช่ไหมเขาเป็นชาวนาเนี่ยโอ้ยตอนที่ทำไร่ไถนาหวังว่าจะเก็บเกี่ยวข้าวต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้พระองค์ไม่แสดงธรรมซ่าคำเลยพอเมื่อข้าวกล้าเขาเสียหายร้องไห้ เอาไปแสดงอริยสัจบรรลุเลย เพราะฉะนั้นทุกเนี่ย จึงใกล้ต่อการรู้ธรรมเหมือนกันถ้าผู้ที่สะสมอินทรีย์มานะ แต่ถ้าคนไม่ได้สะสมบุญมายิ่งทุกข์มากยิ่งห่างธรรม แต่ถ้าคนมีอินทรีย์แก่กล้านะมีบุญเก่ามาเยอะมีปัญญามากเขาได้รับความทุกข์เมื่อไหร่นะเขาจะหาทางออก แต่ถ้าไม่ได้สะสมมาเนี่ยนะก็จะตะกุยตะกายไปหาทุกข์กองใหม่ ขึ้นมาอีก